อุทาหรณ์ใครที่คิดจะใช้ Locker ฝากกระเป๋าที่ฮ่องกงอย่าลืมเช็คสิ่งนี้ให้ดีๆไม่งั้นจะเกิดเหตุแบบนี้
อย่า ก่อน Refund ก็ไม่ได้หรอ
อย่างกระเป๋าของแอมมาดูจากภายนอกคือมันดูใส่ได้มากๆความเป็นจริงพอเปิด
แต่
Locker ออกมาแล้วพื้นที่ด้านในอะมันจะเล็กกว่าที่เราเห็นด้านนอก
คือ
เพราะมันมีสันขอบแบบนี้ค่ะทุกคนความซวยคือจ่ายเงินไปแล้วปกติเราสามารถเปิดและปิด
แล้ว แล้วปกติ
Locker ได้แค่หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดมาแล้วกระเป๋าเรายัดไม่ลงนั่นเท่ากับว่าเราเสีย
ครั้ง แล้ว นั่น
Locker นั้นไปฟรีๆ
เฮ้ย
เปิดได้ครั้งเดียวจริง
เรื่องเนี่ยมันแก้ไขได้ง่ายมากทุกคน ถ้าพวกเราอะเห็นสิ่งนี้ก่อนนั่นคือป้ายบอกไซส์
นั่น
ถ้าเกินไปนิดเดียวอย่าคิดว่าได้
สรุปฉันต้องลากกระเป๋าเดินทางนี้เที่ยวฮ่องกงเวลาเราไปฮ่องกงนี่เราก็ต้องไปมูวัดใช่ไหมแล้ววัดแต่ละที่ทางเดินนี่พิสูจน์ความอดทนกันมากดีนะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มาในทริปนี้มากคนคือช่วยแอมแบกหามกระเป๋านี้ไปจนสุดทางจริงๆซึ่งอันเนี้ยเลยอยากจะขอคำแนะนำจากเพื่อนๆเลย
แล้วเวลา โอ้โห ทาง แต่ ต้อง ทุก ซึ่ง
ถ้าใครรู้พิกัดฝากกระเป๋าใบใหญ่ที่ฮ่องกง
ฝาก
มาแชร์แบ่งปันเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
อุทาหรณ์ใช้ ตู้ฝากกระเป๋า ก่อนใช้วัดขนาดให้ดีก่อน